ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาเล่น map ที่ชื่อว่า The Day to Remember นะฮะวันที่เราจะต้องจดจำนะฮะ <laughs> ชื่อ map มันก็แหม่งๆดีนะฮะอ่ะจุดอะไรอะ Footstep คุณดูด้านมุมขวาล่างสิแป๊บนะฮะ ใช่คือตรงนี้ผมเปิด ซับไตเติลเอะซับไตเติลอ๋อคือเอ้ย Minecraft เวอร์ชัน1.9 ก็เจ๋งดีนะฮะ ก็คือสมมุติเราเปิด sound ตรงนี้ถูกต้องไหมฮะซับไตเติลก็คือว่ามันแบบสามารถแบบเวลามันมีเสียงอะไรเงี้ยมันจะบอกมันเหมือนแบบใครไม่ได้เล่นเกมคืออ่านซับไตเติลด้านล่างเอาก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้มันก็เจ๋งดีนะฮะ tutorial ฮะถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้น button ไหมเห็นว่า button click อะเจ๋งดีอะ Just another day It's just another day at the office of อีตานเป็นในออฟฟิศของอีตานใช้ WASD เพื่อเคลื่อนไหว และเคลื่อนย้ายเจ้าหมอนี่ไปรอบๆนะกด Space Bar เพื่อกระโดด เอ้ย and อ๋อกด Space Bar เพื่อทำกับสิ่งของนั้นนะฮะ โอเค เพื่อถ้าต้องการจะ pause game to pause the game at any time or to exit tutorial simply remove diamond tool from feed ถ้าต้องการจะออกก็คือเนี่ยเอา diamond block ตรงนี้ออกอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ออกมาข้างนอกตรงนี้นั่นเอง เอ๊ะโอเคฮะ เอาใหม่ เจ๋งดีอะก็คือแบบตรงนี้เป็นแบบที่ pause อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค งั้นผมก็ เอ้ย คือตรงเนี้ยฮะ รูปแบบเกมมันเป็นเขาเรียกว่า 2.5 นะฮะ คือ 2.5 มิติอะไรประมาณนี้โอเค ผมกด space bar ปุ๊บ I wish they could give us more space office <laughs> ฉันคิดว่าออฟฟิศมันน่าจะมีพื้นที่ที่มากกว่านี้นะ เวลาเดินทีมันจะเดินแบบเฉียงๆนะฮะ เห็นป่ะฮะ โอ้ยมันเดินยากมากเลย เป็นเกมสไตล์ 2.5 นะ The server room is off limit to low paid employee ออฟฟิศนี้ไม่มีอะไรดีเนี่ย จ่ายเงินก็จ่ายเงินน้อยอะไรประมาณนี้เนี่ย มาคุยกับเจ้าอาดัมกันดีกว่า เฮ้ยอาดัม อาดัมบอก เฮ้ย อีตาน <laughs> Important document require use important อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ก็คือเลื่อนซ้ายขวาตรงนี้ก็คือมันแบบเพื่อแบบเลื่อนว่าแบบจะใช้อะไรประมาณนี้แล้วกด space bar เพื่อใช้งานมันอะไรประมาณนี้ โอเค ในนี้มีอะไรไหม This fridge pretty much empty at this point ตู้เย็นนี้มันว่างเปล่า มีน้ำด้วย I never get tired of free ฉันไม่รู้สึกเบื่อเลยกับน้ำฟรี อ๋อ มันก็เป็นแค่ถังขยะแค่นั้นแหละ ไหนมาด้านนี้สิ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ just อะโอ้ย ห้องมันแบบเหมือนห้องแบบเหมือนแบบหนูมากเลย มันสกปรกมากเลย เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนึงนะ ห้องมันเล็ก อ่ะ มาคุยกับซาร่าดีกว่า Almost time ก็เกือบจะกลับบ้านแล้วก็มีอะไรบ้างนะ The boss say I need other upgrade อ๋อ หัวหน้าบอกว่าฉันต้องอัปเดตคอมพิวเตอร์นิดนึง มันอาจจะใช้ระยะเวลาพอสมควรเลย ฉันไม่ควรที่จะเข้าไปในห้อง storage room ห้องเก็บของ <laughs> ดูดิ มีแมงมุมอยู่ตัวหนึ่งด้วยอะ <laughs> แล้วไอ้ เฮ้ย คุณดูดิ เห็นป่ะฮะ พอผมกดฟันตรงนี้ปุ๊บ ในตัว NPC เห็นป่ะ มันมีเหมือนแบบการฟันอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าด้วย เห็นป่ะ เจ๋งดีอ่ะ นะผมลองเข้ามาดูที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าผมไปฟันเพื่อนทำไงเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> โอ้ มันให้ feeling คล้ายๆกับเล่นโปเกมอนยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย มันอย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นเกมสไตล์ 2.5 มิติ ไม่ใช่ 2 มิติด้วย ไม่ใช่ 3 มิติด้วย แต่มันเป็น 2.5 มิติฮะ ทางออก โอเค นี่คือ tutorial ฮะ เรามา start กันเลยดีกว่า ผมเอาซับไตเติลเสียงออกแล้วกันนะฮะ โอเค start pocket knife อู้ ไม่ บ้านของฉัน มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ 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 ฉันต้องหาแล้วล่ะ ว่าไฟอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุแน่เลย อย่าเข้าไปในไฟนะฮะ ดูกล่อง อ๋อ ไม่ใช่ มันเดินลำบาก เอ้ย เดินเข้าไปในไฟดิ มีเลือดจำกัดด้วยนะฮะ มีจดหมายไหม จดหมาย จดหมาย ไม่มีจดหมายเลย โอ้ ไม่มีทางที่จะมานั่งพักในสวนสาธารณะหรอกนะ เดินไปด้านขวาต่อ มันเหมือนเกมนักสืบยังไงก็ไม่รู้อะ เฮ้ย อีตาน <laughs> I'm sure glad you ก็ฉันก็อยากจะช่วยนายก็ แบบ ฉันก็ดีใจนะที่ว่านายไม่ได้อยู่ในบ้านตอนที่บ้านเกิดไฟไหม้ฉัน สามารถช่วยได้นะแต่ตอนนี้ฉันต้องดูแลแกะของฉันก่อน ให้ฉันเข้าไปเอาเข้าไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เราต้องการจะเข้าไปประตูมันล็อกอยู่นะฮะไปด้านขวาต่อให้ feeling คล้ายๆโปเกมอนมากเลยฮะ โอ้ นี่มันเกมอะไรเนี่ย มี <laughs> Item Shop ด้วย Golden Club Lock Pick โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ย อะไรควันอะไรตกใจหมดเลยนี่ห้องอะไรเอ่ย Police Station เฮ้ยแจ้งความแจ้งความแจ้งความ Hey buddy, sorry to hear that about your house. Hope nobody get hurt. เฮ้ยเพื่อน ก็เสียใจด้วยนะสำหรับบ้านนายฉันก็ หวังว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรจากครั้งนี้นะ เฮ้ย ฉันก็อยากจะช่วยนะแต่ว่า รหัส33322นี้คือมันช่างมันเถอะก็คือมันช่วยอะไรเราไม่ได้มันดูของในกล่องสิปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ก็เป็นไม่มีอะไรเลย <coughs> ขออภัย <laughs> ไม่มีอะไรเลยไหนตรงนี้ปึ้งโอ้ My pocket are dirty enough to carry this dirty rug <laughs> กระเป๋าของฉันก็สกปรกพอที่จะถือเจ้าหมอนี่ในนี้ เข้า มันไม่มีทางที่จะเข้าไปข้างในนี้ได้หรอกก็กดปุ่มไงฮิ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  dirty rag ป้ายนี้เขียนว่าอะไรเอ่ย อ๋อก็เป็นป้ายโฆษณาไม่มีอะไรไหนตรงนี้ปึ้ง ก็ เอาหลักฐานอะไรมาหน่อยแล้วกันฉันจะได้จัดการให้นะฮะโอเคและนี่คือพรมสกปรกสกปรกนะฮะ dirty rug อันนี้ The shop owner closed down this shop. I guess the town has no need customize shower head. <laughs> ช็อปนี้ได้ถูกปิดไปแล้วฉันคิดว่าเมืองนี้เนี่ย ไม่ต้องการร้านเสริมสวยตัดผมหรอกใช่ฮะมันไม่มีใครต้องการร้านเสริมสวยตัดผมหรอกผมชอบจริงๆเลย <laughs> ดูดิก็หัวแต่ละคนหัวล้านขนาดนี้ร้านมันก็ต้องเจ๊งดิถูกไหมล่ะ ไหนมาดูตรงนี้มีอะไรเอ่ยกิ้งกึ้ง กิ้ง ไม่มีอะไรข้างในเตาเผานี่เลย โหเกมเป็นอะไรที่เดินยากมากเลยเนี่ย โอ้อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มีถังเปล่าด้วยนะฮะ ได้ถังเปล่าด้วยถังบังหน้ามองไม่เห็น If I ถ้าฉันเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง อึบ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 โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ได้ถังมาแล้ว empty bucket ก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร ผมลงไปข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะ ลงไปข้างล่าง ลงไป ลงไปสิ ลงไป โอ้ มันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็นร้านอะไรหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปดูนี่ กิ๊ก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  Nice our little hood the great way to live with your mean ก็เป็นแค่บ้านเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> เดินยากจริงๆนะฮะ เขาบอกเลย นี่อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้กรวยรถนะฮะ อันนี้ป้ายอะไรเอ่ย ติ้งต้อง ติ้งต้อง This way to summer first protect you are one sort of banner อ่ะ My case ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร อู้ Summer Fest Protect โอ้ เป็นกิจกรรมยามว่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาที่ทำไม แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งเอามัน ผมขอออกจากที่นี่ไปก่อน มันแมปมันกว้างนะเนี่ย มันจะสิ้นสุดยังอ่ะ อ๋อ สิ้นสุดแล้ว นี่ลานบาสเกตบอล แถวนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องส่องนะ เพราะมันเป็นลานโล่งๆ แถวนี้ก็ไม่มีลานอะไรต้องส่อง อันนี้มันเป็นสถานที่อะไรเอ่ย กิ้ง I refuse to go in women restroom อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง ฉันไม่สามารถเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงได้ อันนี้ลานบาสเกตบอล ก็เป็นเงียบๆ ไม่มีอะไร หาไปข้างบนต่อ เฮ้ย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  หมาป่า เลือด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  อู้ ว้าว หมาป่า เลือดเลือดลดนิดนึง เฮ้ย มีคนหลบอยู่ข้างบนด้วย สงสัยจะหลบหมาอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ข้างบนเป็นไงบ้าง Thank you for killing that means so old wolf. Maybe you can help me with something Kaiser. <laughs> ขอบคุณที่ช่วยฆ่าหมาตัวนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ๋อ อันนี้เด็กนะ อันนี้เด็ก นี่เด็ก ขอบคุณที่ช่วยมาฆ่าหมานะคะ นะฮะ I really want mom to bake pumpkin pie ฉันต้องการให้แม่ของฉันเนี่ยอบ pumpkin pie มาให้จังเลย อันนี้น่าจะเป็นลานสวนเด็กเล่นนะฮะ ตกใจเลยเมื่อกี้มีหมา และนี่อะไรเอ่ย wolf หนังหมาป่านะฮะ อันนี้มีดประจำตัวนะฮะ โอเค ตึ๊บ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 มีอะไรไหมกึ๊บกึ๊บ ฉันก็อยากจะพานะแต่ฉันจะต้องเดินทางต่อไป โอเคมันคือตรงนี้นี่เอง โอเคเราก็เริ่มสำรวจกันเกือบจะครบแล้วนะฮะ เจ้านี่ยังก็ If you have time there are nasty wolf wandering around นี่ไงถ้ามีเวลานะช่วยมันจะมีหมาอยู่รอบๆเมืองเนี่ยซึ่งหมานั้นมันอาจจะฆ่าแกะฉันได้จัดการมันให้หน่อยดีแล้วฉันจะช่วยนายเราได้หนังหมามาแล้วนี่ไงแล้วก็ปึ๊บอีกรอบหนึ่ง ก็ฉันจัดการหมาให้แล้วไงอ๋อนี่ไง อ๋อพอเอาหมาคลิกขวาปุ๊บนี่ไงอ๋อตอบขอบคุณที่จัดการหมานั้นโอเคตามฉันมา โอเคดูแลแกะได้เรียบร้อยแล้วนี่ตามฉันมา แล้วนายอยู่ไหนล่ะเฮ้อ <laughs> ประเด็นคือนายอยู่ไหน แกะข้างในเหรออยู่ข้างในเหรอเข้าไปเลยใช่ไหม อ๋อ อะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล บัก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  <laughs> เฮ้ยบักบัก บักฮัลโหล บักแล้วฮะไปแล้วฮะชีวิตนี้ map bug แล้วตายละทำไงดีอะ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวละครเราอยู่ไหน ฮัลโหล ออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่ เอาละฮะท่านผู้ชม เอาละสิ เอาละสิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวละครบั๊กจบแล้วชีวิต <laughs> นี่ผมมาที่ไหนเนี่ยห้องลับอะไรเนี่ย มีอารอนโกเลมอยู่ด้วยเฮ้ยมันบั๊กจริงๆนะเนี่ยบั๊กจริงจังด้วยอย่างนี้เรียกจริงจัง บอกเกิดเพียง8ครั้ง เตอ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 ก็มันเกมบั๊ก แล้วจะยังไง เออเฮ้อเฮ้อเอ้ยจบเกมจบชีวิตละ ทำไงดีอะ อันนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเกลับได้ละเกือบได้ละเกือบได้ละกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่ตัวละครเราอยู่นี่ตัวละครเราอยู่นี่ นี่ตัวละครเราอยู่นี่หยุดหยุดหยุดอ่ะ ตัวละครอยู่นี่ โอเคทำไงอะ game mode 2เหรอ ไม่ อ้าว เท่งเลย มา อันนี้ผมเริ่มเกมใหม่นะฮะ พอเข้าไปปึ้ง โอเค ได้ละ <laughs> บั๊กอย่างแรง นั่งสิ นั่ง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 เอากาแฟ เอาขนมขบเคี้ยวอะไรไหม Alright suit yourself โอเค ทำตัวตามสบายนะ อะไรอย่างนี้ โอเค เราอาจจะต้องเข้าไปในเมืองเพื่อ to see what you get แล้วเราก็ดูว่าเราจะหาอะไรได้บ้างนะฮะ มีอะไรไหม ปิง อ๋อ อ่านไปเลย Here take you probably need it อ๋อ เอาเงินมา 50 ดอลลาร์นะฮะ ข้างระวังด้วยละกัน มันเป็นเมืองที่ใหญ่นะ มียานพาหนะด้วย อันนี้ มันยากเหมือนกันนะเนี่ยที่ว่าจะหาอะไรภายในนี้ นี่มีต้นไม้ก็ไม่มีอะไรไหน เข้าไปข้างในบ้านเขาสิ มีได้ไหม มีอะไรไหม ก็ในนี้ไม่มีอะไร เป็นแค่ไม้กระท่อมไม้นะฮะ คือไม่รู้นะมันเป็นการ spoil อะไรหรือเปล่า เพราะว่าพอผมเข้าไปข้างในตรงนั้นเห็นป่ะ <coughs> มันแบบ มันมีแบบ เขาเรียกยังไงอะ มันเห็นป่ะ มันตอนนั้นมันมีแบบเป็นโรงงานอะไรสักอย่างเห็นป่ะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าหมอเนี่ยน่าจะเป็นอะไรแน่เลย เมื่อกี้มันบั๊กแล้วมัน spoil ออกมาหมดเลยอะฮะ ไม่รู้ดิมันจะใช่หรือเปล่า ผมเอาถังน้ำตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถังน้ำอะ แล้วก็พรมในสถานี เอ้ย ใน police station ด้วย ตึ้ง โอเค แล้วก็อันนี้คุยกับตำรวจนิดนึง โอเค คือเราต้อง คือแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็คุยให้ครบนะฮะ คือแบบกด space bar คุยไปเรื่อยๆ เพราะว่าจนกว่ามันจะถึงประโยคสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คุยกับเจ้าเด็กนี้ด้วย คุยกับเด็ก ตึ้ง เนี่ยเราต้องการ อ๋อ นี่ไง เราอยากได้ pumpkin เนี่ย เราต้องหาไข่เขียวเหรอ green egg แล้วก็น้ำตาลนิดนึงไข่เขียว ทำไมมันต้องสีเขียวด้วยล่ะ โอเค ด้านขวานี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงผมจะไม่เข้าไป โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ในรถนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมขอตรวจสอบรถก่อนแล้วกันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ปิ้งกิ้ง ปิ้งปิ้ง เอ๊ะ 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 นี้ผมยังไม่ได้ไปเข้า I don't think that เข้าไม่ได้นะฮะ แล้วมันเป็นงานนั่นแหละ ตรงนี้มีอะไรไหม เออ โอ้ please refill เมลอน เมลอน โปรดอย่าขโมยแตงโมไม่ใช่ จะขโมยแตงโมนิดนึงก็ขโมยไม่ได้ I want แตงโม I want แตงโมอยากได้แตงโม เอาแตงโมมา <laughs> ข้างบ้านหลังนี้ ฉันยังไม่อยากได้เพื่อนบ้านแล้วนี่ล่ะคืออันนี้คือสถานที่อะไรเอ่ยกิ้ง The Town Hall is closed until the summer festival protest is over ก็Town Hall ก็คือเหมือนแบบจุดศูนย์รวมของเมืองอะนะฮะ แล้วก็กลับมาที่เดิม เมื่อกี้บั๊กอย่างไม่น่าให้อภัยอันนี้บ้านเราก็อย่าไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเลื่อนรถ ปึ้งด้านนี้มีอะไรไหม เฮ้ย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 ด้านตรงนี้มีน้ำ if ก็ถ้าฉันต้องการน้ำก็ได้น้ำด้วย เอาน้ำไปดับบ้านก่อนได้ไหมอะ เอาน้ำดับไฟในบ้านก่อนได้ไหม โอ้ A little water must go a long way this town. เอ้ยเข้าไปในบ้านดูดีกว่า โอ้บ้านไฟไหม้ <coughs> ออกมาก่อนฮะ <laughs> โอเคบ้านไฟไหม้ ไปตรวจสอบเมืองก่อนแล้วกันนะโอเคเมื่อกี้เราเข้าไปในบ้านได้แล้ว มันน่าจะมีหลักฐานอะไรภายในบ้านนี้บ้างแหละนะฮะแล้วตรงนี้พาไปไหนเอ่ยคือ The road leading in and out of this town blocked until the summer festival protest is over ถนนนี้เป็นถนนพาไปออกไปยังนอกเมืองซึ่งมันจะถูกปิดจนกว่ากิจกรรมจะเสร็จ อันนี้เป็นทางเข้าเหมืองนะฮะมันถูกล็อกเอาไว้เกือบปีแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในนี้มันมีอะไร แล้วเราจะเปิดมันได้ยังไง แล้วไอ้พรมเช็ดกากๆนี่เราจะทำไงกับมันเนี่ยเอาไปซักเหรอ Dirty rag เอามาซักกับน้ำได้ไหม ซักไม่ได้นะฮะ เฮ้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 แล้วในต้นไม้นี้มีอะไรไหม ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ฉันว่าน่าจะมี ต้องมีเครื่องมืออะไรอย่างนี้นะครับ มีตรงไหนอีกไหมตรงนี้เรายังไม่ได้ลง เดี๋ยวนะ ตึง อ๋อสิ่งนี้ฉันจะต้องใช้เงินมากมายแน่เลยในการที่จะซ่อมบ้านหลังนี้นะฮะ มีอะไรอีกไหมกึ้งเมลอีเมลไม่ได้รับจดหมายมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไหนผมจะ แกะตัวนี้ผมจะทำไงกับแกะตัวนี้ได้บ้างไหมกิ้ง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 ไม่ได้นะฮะ <laughs> เป็นคนที่ว่าเดินได้เมาที่สุดในโลกแล้วล่ะฮะเนี่ยไอ้เจ้าหมอเนี่ยโอเคงั้นผมก็คง เข้าไปในบ้านแล้วกันนะฮะไม่มาก่อน โอเค เข้าไปในบ้านของเรา เข้าไปซิมันเดินได้แบบเมาเมามากเลยแป๊บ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 โอเค เข้าตั้งสติฮะ ค่อยๆเข้าไปในบ้าน เดินดีๆ ระวังไฟจะโดนไฟคงไม่โดนเราหรอก ในนี้คงมีอะไรไหมหลักฐานอะไรไหมมีไหมมีไหมไม่มี ไม่มีอะไรในไมโครเวฟเลย ไม่มี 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 ไม่มีของอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่ามันเหลือของอะไรบ้าง ที่ว่าจะเก็บเป็นหลักฐานหรือเอามาใช้ได้ ก็เป็นต้นไม้ <laughs> ที่หลงเหลือจากการไฟไหม้ บ้านชั้นเดียวเองเหรอ โอ้ thank goodness for fireproof cell โอ้ อะไรเนี่ย Pocket Watch มีนาฬิกาด้วย โอ้ thank goodness for fireproof cell him There are note that you read. You have been selected process to 184 N horror ref. There doesn't look good at all. At least that my go pocket watch อ่ะเป็นว่ามันได้กระเป๋าได้ทองมา ได้นาฬิกามามีอะไรอีกไหมฮะ มีอะไรอีกไหมฮะซอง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 เดินลำบากลำบาก ทำไมบ้านเราถึงไฟไหม้ นั่นแหละประเด็น มาห้องสุดท้ายฮะ ด้านขวาตรงนี้กึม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 โอ้อู้มีบางอย่างอยู่ในถังขยะ เหมือนว่าจะเป็นtorch lighter ก็คือแบบ อุปกรณ์สำหรับทำถ่าน และนี่อะไรอีก ไฟ <laughs> ลำบากมาก เดินเหมือนคนเมาเลย อ๋อ นี่เตียงนะฮะเนี่ย Well, I don't be sleep in the bed ฉันคงจะไม่อยากนอนในเตียงนี้อีกต่อไปแล้วล่ะ อันนี้คือเตียงนะฮะ เตียงมันมอดไหม้ไปแล้ว ข้างหลังนี้มันพาไปไหนเอ่ย คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ บ้านเราก็หมดแล้วนะฮะ ได้มาสองอย่าง Pocket Watch กับ Chain Writer ก็ทำไฟ เอาแหละ ไปไหนต่อละนั่นแหละคือประเด็นฮะ ไปหาตำรวจดีกว่า เหมือนว่าเราได้จดหมายอะไรประมาณนี้ ไม่มี ไม่มี ไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วย โอ้ Yeah, that's good enough for me. Lucky we have accounting here. ได้รับเช็คมา500 US <laughs> จะพังสถานีตำรวจกันแล้วอันนี้คือเช็คฮะได้เงิน เช็คมา500แล้วเราจะเอาเช็คนี้ไปขึ้นเงินที่ไหนอะร้านขายของเหรอ อ๋อ sorry เราเอารับเงินสดแค่นั้นเราไม่เชื่อถือรัฐบาลนะฮะ <laughs> เจ๋งอะ แล้วเราจะไปขึ้นเงิน กับรัฐบาลได้ยังไงแล้วเนี่ย City Hall ก็ยังไม่เปิด เปิดสิเปิดสิเปิดสิเข้าไปเข้าไป มันไม่ยอมเปิดให้เรา เอาไงดีอะ เข้าไปยังใน นี้ละกันเนาะ เอ้ยเรามีเช็ค500บาทเอ้ย500 US เอาเร็วเร็วสนใจเราหน่อย แล้วเราจะไป หารัฐบาลจากไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สนใจกันหน่อยนี่นาฬิกาทองเอ้ยนาฬิกาแพงนะเนี่ย ไม่มีใครสนใจเราเลย เอาไงดี <laughs> กลับไป ไหนดี ในนี้มีอะไรไหมอยากเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยไม่มีอะไรเนาะเข้าไปไม่ได้ก็บ้านหลังนี้คือไม่มีอะไร ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรถือว่าจบแล้ว ใช่ไหมนะลองมาฟันตรงนี้ดิเผื่อมันจะมีอะไรอีกไหมไม่มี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  เดี๋ยวดูก่อนเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ปะ เข้าไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ ไปหาเด็กอีกรอบหนึ่งเดินวนจะทั่วแมปแล้วเนี่ย อ่ะหาเด็กฮัลโหล เนี่ยเราต้องการพัมกินเนี่ย ผมว่าคงจะต้องไปหาที่ร้านช็อปอะฮะแล้วก็แคะ อันนี้ร้านทำผมอันนี้ร้านทำผมเจ๊งไปแล้ว อันนี้สถานีตำรวจ อย่าลืมจ่ายภาษี ด้วยล่ะ กลับ เดี๋ยวนะในสถานีตำรวจแป๊บหนึ่งเลี้ยวขวามาแป๊บเลี้ยวขวามาแป๊บตู้เย็นมีอะไรไหม เข้าไปเปิดตู้เย็นก่อน ขโมย ของกินในตู้เย็นสน.สถานีตำรวจมีอะไรกินบ้างตู้เย็นอะเปิดตู้เย็นดิ ตู้เย็นเปิดไม่ได้เหรอ ตู้เย็นเปิดไม่ได้ใช่ไหมเปิดไม่ได้ก็ไม่เปิด ไปที่อื่นต่อ มาที่เนี่ยถ้าให้เดาก็คือยาเนี่ยตอนนี้เงินเรามีอยู่50ถูกไหมฮะ งั้นอาจจะต้องซื้อที่ไขกุญแจนะฮะ lockpick โอเคได้ที่แคะกุญแจมาแล้วนะฮะ เอ้ยแม่กุญแจดิ เราจะล็อกใครก็ไม่รู้ สวัสดีแกะสวัสดีแกะสวัสดีแกะบายบายแกะ เอาไงกับไอ้เจ้าหมอนี่ดีไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นคนดีจริงหรือเปล่าเหอะ ไหนเราเข้าไปดูดิ เราอยากเข้าไปอ่ะ เข้าไปไงดี เราเอาอันเนี้ยเอาอันนี้ไปให้เพื่อนเราดีกว่าเผื่อจะมีอะไรดี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มี ไม่มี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 อะไรเลยไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา อ่ะเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาน่าเอ็นดู โอ้ตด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  แมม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  กระดึงกระเดือตึง ตึดตึดตึด แมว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 เอา TNT ฮะไปเลย เฮ้ยเฮ้ยระเบิด โอ้ว้าวนั่นก็สนุกเหมือนกันนะโอเคฮะมาในเมืองกันดีกว่า